มาครับ วันนี้เรามารับชมนะครับเหรียญนักกล้ามเจ้าคุณนอ ปีพ.ศ. 2513 วัดเทพศิรินทร์นะครับ เรามาแยกบล็อกกันก่อนเนาะเหรียญนี้เขาเรียกว่าบล็อกต่อสั้นนะครับต่อเต่าหางสั้นเห็นไหมครับว่าหางทางด้านขวาเนี่ยจะสั้นขึ้นไปไม่ยาวลงมา แล้วเรามาดูด้านหลังนิดนึง เรามาดูบล็อกกันก่อนนะครับ จะมีเส้นขีดบางๆเขาเรียกว่าบล็อกตอสั้นหลังอุขีด แล้วเรามาดูสภาพพระหน่อย ดูที่จมูกก่อน จมูกเปิดนิดนึง คิ้วนิดนึงนะครับ ตรงคางนิดนึง พระผิวสวยเดิมนะครับ ธรรมชาติเนาะมีวงเดือนบางๆตามพื้นเหรียญนะครับ พระเนี่ยผิวสวยนะครับ สวยลมดำเดิม มีเปิดเล็กน้อยธรรมชาตินะครับ สภาพพระเนี่ยประมาณสัก 90% ตรงจริงก็จะดูดีกว่าในไลฟ์นะครับ เราดูด้านหลัง ดูรูเจาะกันก่อน เราก็ดูเกแท้ไปด้วยนะครับ หรือว่าใครสนใจก็ยินดีให้เช่าบูชาเนาะ พระผิวสวยนะครับ ยังมีผิวลุ้งๆอยู่ตามพื้นเหรียญ สวยเดิมนะครับ องค์นี้ใครสนใจนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 4,500 บาท พร้อมส่งนะครับ พร้อมรับประกันแท้แล้วองค์นี้ห่วงเดิมนะครับ ห่วงเป็นวงรี ห่วงเดิมนะครับ พร้อมรับประกันแท้ แล้วก็รับประกันผิวเดิมตลอดอายุการใช้งานนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ทางช่องทางติดต่อด้านล่างครับ